ไปฝึกมาฝึกมาฝึกมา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 
อ่ะ3 2 1เอายิง
เป็นไง
เฮ้ย
โธ่ ยังโหด
เฮ้ยกู
จริงพี่
กูไว้ใจมึงนะเนี่ยกูจะให้ตังค์มึงเนี่ยแหละเสียตังค์เลยเนี่ย
โทษนะคือกูไม่ได้ยิงเฮียอะไรเมื่อกี้
เอางี้ไหมเอางี้ไหมเอางี้แก้ไหม
ได้ครับพี่ ได้ครับ
เดี๋ยวผมยิงปืนดีกว่าพี่เดี๋ยวยิง
แก้ไหม อ่ะได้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 มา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  ไปหนึ่งผมต้องการหายใจแป๊บนึงนะ
3 2 1เอา เออยิงเอา
มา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 
เฮ้ยผมว่ายังใช้ได้ดีว่า
ไม่ยังไม่เอาเลยเอาใหม่ดิโอ้โห
รอนยิงปืนแล้ว
โยนหยวนกันได้ไหมโยนหยวนกันได้ไหม1 1 1 1 1 1 1 1 1
1 1เสมอ
เจ้าเจ้าเจ้า
1 1 1 1มาไปหนึ่งหนึ่งเอางี้เอางี้เดี๋ยวพี่ขอยืนนิ่งนะครับวิ่งเมื่อไหร่ก็นับเลยโอเค
ฟังสัญญาณล่อนนะ
ไม่มันคมไงกลัวผมต้องการหายใจเล่น
ถ้าพร้อมแล้วสองฝ่ายวิ่งนะครับ
เป็นไงเป็นไงน้องเป็นไงเป็นไงเป็นไงโหดเปล่าคมเปล่าคมเปล่าคมเปล่า
คมคมคม
เออ
รอกรรมการกรรมการเฮ้ยเห็นยิงโดนตัวครับเห็นยิงโดนตัวแต่ไม่ล้มกรรมการ
อะไรล้มครับล้มครับล้ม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 
ไม่หมายถึงเนี่ยหัวเหลืองเนี่ยไม่ล้ม
เอางี้เอางี้
ยิงโดนตัวนะ
หรือว่าร่อนอยากจะวัด
เฮ้ยผมไม่วัดครับผมกระจอกครับ
อ๋อโอเคหรือว่าแฟรงค์อยากจะวัด
ลองดูก็ได้
ไม่เป็นไรครับพี่ผมสู้พี่ไม่ได้หรอก
หรือว่าดวินอยากจะวัด
มาดิมา
ไอวินมาโชว์ไปรอนดับเอา
วิ่งนะครับวิ่งนะพร้อมแล้ววิ่ง
ยิงเหงือกกูจะตายแล้วเนี่ย เป็นไงเป็นไงคมเปล่าเป็นไงเป็นไงเป็นไง
บอกแล้ว
เป็นไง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 
เป็นไง
เห็นป่ะดู
ปีด้วย
เห็นป่ะดูด้วยโอ้เขาไม่ได้นับกันตอนแรกเว้ย
ไอ้ดอกแปดไอ้ดอกแปดเล่นได้ปะ
เขานับกันตอน
ไอ้ดอกแปดเล่นได้ปะ มันเล่นได้ไหม
พี่ไอ้ดอกแปดเล่นได้ไหมครับพี่อาเธอร์ถามไอ้ดอกแปดเล่นได้ไหมครับ
ประชาชนเล่นได้
เล่นได้ครับพี่เล่นได้ครับ
เล่นได้เหรอโอเคครับ
เล่นได้ครับ
มันต้องวาร์ปไงครับ
แอร์สองครับพี่แอร์สอง
แอร์สอง
เล่นลงไปมั่งปะเอาปะ เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า พิมพ์ไงอะร่อน
slash ครับพี่แล้วก็แอร์เป็นวรรคสองครับพี่
อ๋อ ขออนุญาตมาหม่งไม้นะครับวันนี้ ขออนุญาตมาหม่งไม้นะครับ มีแก๊งผมไหมเนี่ย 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 เฮ้ยมีแก๊งผมอยู่
เอ้ยอยู่ฝั่งไหนกันอะ
มาฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ สวยครับ เขาเล่นจับคู่ไหมครับที่หรือว่านัวเลยครับ เขาเล่นจับคู่ไหมหรือว่านัวครับ เข้าอ๋อโอเคครับ ได้ครับพี่
ขาดสองคนอ่ะ
มา
คนเข้ามา
เล่นสนับเดียวอ่ะผมรู้สึกว่าผม
พี่เนวมาดี
ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยแรงครับ หรือว่าจะเล่นไม้ดีอันนึงขอโยนหัวก้อยก่อน
ตรงนี้
เร็วเร็วหลังหลัง ขวาซ้าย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 หน่อยซ้ายซ้ายหลังหลังหลัง
หลัง
ตรงนี้ตรงนี้
ขวาหน่อยขวานิดนึงขวานิดนึงเออลงมา
ไม้ผมหม่งแน่เลยอ่ะ
เหลือไหมครับ
หม่งแน่เลยอ่ะ
แต่ว่า
จะเหมาหมด
โอ้พี่เต๋ยมาอีกแก
อ่ะครบแล้วนะ8แล้ว
อะไร
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะพี่สวัสดีครับ
โอเคโอเค
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ถ้างั้นมึงตายกูก็จะไม่ชุบมึงอ่ะคนหนึ่งไอ้เหี้ยปล่อยมึงตาย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผิดเลยนี่
อ๋อ
ผมไป airdrop ไม่ได้พี่
เอ้ยเซนจะเล่นเปล่าพี่ออกให้
เอาไม่เป็นไรพี่เล่นเลยเล่นเลยครับครบแล้วเล่นเลยครับ
เล่นเลย
เดี๋ยวผมตีของ
พี่ไม่ลั่นน้อง
ไม่พี่ผมตีของ
โอเคโอเคโอเค
เรากินร้อยเลยดีกว่า
วันนั้นผมมา5 คนผมชนะหมดเลยนะ
ครับนมรู้แล้วครับเก่งครับ
นี่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ใครทีมก็ตี
เอางี้ไหมเราตีตั้งแต่แบบซ้ายตั้งแต่ตีแรกยันตีสุดท้ายไหม
ได้
มาเริ่มกันดีกว่า
อยู่แล้ว
งั้นเอาสุดไหมล่ะ
เอาดิ
ไหนอะไหนอะ ไหนอะ ผมไม่มียากันด้วย
เนี่ยซ้ายหน้าเราเนี่ย
รับประกันความล้ม
อันนี้ BBC แล้วพี่
เอาไม่รู้
เอาแม่ก่อน
ว้าว อะไรวะ ดูสองแล้วไม่น่ามีใครชุบอะกูว่ากูน่าจะนอนยาวอะ
แคปเอาไปหน่อย
เฮ้ยสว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 ยเพื่อนรีอยู่เพื่อนรีอยู่ เฮ้ย ผมว่าคนนี้เขาเห็นในอะไรในตัวผมนะคนนี้เขาชื่ออะไรครับผมว่าเขาเห็นอะไรในตัวผมครับ จริงผมว่าเขาเห็นอะไรในตัวผมแน่เลยเขาเลยชุบผมอะจริงอันนี้ผมพูดจริงๆฮะออกจากพื้นที่การต่อสู้แล้วคืออะไรครับ โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรแรงโคตรเจ็บเลยเหี้ยแม่งแรงจังวะ ว้าวอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยแรงจังอะไม้อะโอ้ยเหี้ย ไม้โคตรแรงเลยครับเอาตรงว่าแม่งแรงเกินบางทีอะผมยังไม่ทันปั๊มยาเลยเฮ้ย มา ผมว่าจริงแล้วผมว่าจริงแล้วผมติดเล่นเกินแล้ว
ตัวนึงเลยตัวนึง
ไม่แบบแฮชแท็กนะครับเหลืองไม่ฟรีครับแฮชแท็กเหลืองไม่ฟรีเอ้ยแฮชแท็กอาเธอร์ไม่ฟรีครับมา
เพื่อนเราโดนหรือเปล่า
แฮชแท็กอาเธอร์ไม่ฟรีนะแฮชแท็กอาเธอร์ไม่ฟรีเพราะอาเธอร์ชุบมาเห็นไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเห็นมานี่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 แฮชแท็กเหลืองไม่ฟรีครับแฮชแท็กหน่อยแฮชแท็กหน่อยเอ้ยอาเธอร์ไม่ฟรีครับ มาละ โอ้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 แรงเกินพี่เอ้ยพี่ชาย ตาย โอ้โอ้โอ้ ป้าพวกกูไอ้เหี้ยโอ้โหขาวขาวโพลนเลยนะ เมลัง เฮ้ยพี่เล็กสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เฮ้ยคนเหลือน้อยละคว้าสนับเดียว ไม่เอาฮาใช่ครับอันนี้ไม่อันนี้ผมเอาฮาเฮ้ยฮัลโหลเมื่อกี้พี่เอาฮาเฉยเมื่อกี้พี่เอาฮาเฉยที่พี่ล้มตอนแรกอะพี่เอาฮา
ถูกพี่
ไม่เมื่อกี้พี่เอาฮาเฉยเมื่อกี้เอาฮาเมื่อกี้เอาฮาเอาติดเล่นเฉย
จริงครับพี่
เมื่อกี้ความจริงคือเมื่อกี้จะให้ดูน้องๆเฉยว่าน้องๆโหดไหม
มึงเชื่อไหมว่าตอนแรกอ่ะกูจะกลับละเพราะกูเห็นว่ากูเหลือกูคนเดียวแต่ดีนะยังมีคนมารี
อ่ะเรารีกันสุดจัดเลยนะ
ไม่เมื่อกี้พี่เอาฮาเฉยชิโร่พี่ขอโทษ
หัวแดงเอาไว้ก่อน
ติดเล่นคือเมื่อกี้พี่จะดูน้องเฉย
ไอหัวม่วงนี่ตี
โอ้ย
สีขาวหมดแล้วเหรอ
เอ้ยพี่เต๋ยว่ะไอ้เหี้ย
โอ้นัวหมดเลยวะ
ไอ้เหี้ยแกแม่งโคตร
ผมไม่พูดใหม่พี่ยอด
เอ้ยอะไรผมยังไม่ตาย
ตาย
พูดใหม่
ไม่มีใครชุบพี่ชิโร่เลย
ผมไม่พูดใหม่
ตายน่าไม่ตายเหรอ
อ้าวไอ้ชี้ตายเหรอ
ออกดีกว่าให้ผมซ้ำไหม
ผมขอเองตาเดียวโอ้
บวก10 คะแนน
เอาตายแล้ว
ผมมา
ไม่ผมไม่ฟรีนะแฮชแท็กอาร์ตไม่ฟรี
ขอตายโคตรเยอะ
แฮชแท็กอาร์ตไม่ฟรีมาไล่ซ้ายไล่ซ้ายด่วนเลย ทำไมวะทำไมตอนไม่ stream มันโหดจังวะทำไม stream มันไม่กูกระจอกจังวะ
เดี๋ยวผมช่วยเพื่อน
อะไรวะ เฮ้ยชิโร่โหดว่ะน้องชาย
เดี๋ยวตัว
นี่ไงเอาให้ผมเอาให้เห็นไหมผมบอกแล้วผมเอาให้ ไม่ครับไม่เมื่อกี้ติดเล่นเฉยๆครับเมื่อกี้ผมอยากให้คุณดูฮาเฉยๆเมื่อกี้ผม
เอาเร็ว
รอพี่เต๋ปั๊ม
ไล่ซ้ายได้ไหมไล่ซ้ายได้ไหมไล่ซ้ายเออเอาตรงข้ามมาได้มาดิ
อาการมันหยุดมันเอ้ย โดนยิง
ตาย เมื่อกี้ผมติดเล่นแต่พอล่างเอาจริงมามันมาอีกแบบนึงดู
ชุบเพื่อนอยู่หนูชุบเพื่อนอยู่ ชุบเพื่อนหน่อยพี่ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อน
ไม่เมื่อกี้ติดเล่นเมื่อกี้ติดเล่นแต่พอล่างเอาจริงมันจะเป็นอีกแบบนึงรอดูครับ ลุกตอนไหนเนี่ยลุกพรุ่งนี้ปะเนี่ย อ๋อ สวยอนิเมะหวานเจี๊ยบ
ไป
เฮ้ย เขาชุบข้างนอกเหรอ หมดแล้วปะ
เสร็จยังหมดไหมครบ8ไหมครบ8ไหม
ยาการมีไหมไม่มีเลยครับไม่มีอะไรสักอย่างเลยครับคือเข้ามาคือลืมหมดเลยครับ ลืมทุกอย่างเลยครับลืมทุกอย่างที่การเล่นครับโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโดนเกลียน
โอ้ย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 
โดนเกลียน
สวย ฮะ นอนอยู่อย่างโดนอีกเหรอ ฮัลโหล my friend
กูจะตายเหมือนมึงไงเนว
เฮ้ยเอ้ย
ยังโดนอีกเหรอครับ ผมไม่ไหวแล้วผมต่อยเอาดีกว่าไม่ไหวฮะ ต่อยโชว์เด็กดีกว่า ต่อยเลยต่อยเลย ต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย ต่อยเลย
หมดพี่เก็บเองพี่เก็บเองพี่ตีสุดในไฟนี้
อันนี้พวกเรานอนอยู่นี่เปล่าไม่ใช่
ตี
เอาได้ดอกป่ะเฮ้ยผมไปเปล่าพูด
9นะ
21ครับ21
ไม่ช็อตนี้
ยังไม่รวมไอ้ดอกครับ
ไม่ช็อตนี้ไม่ต้องตัดนะช็อตนี้ไม่ต้องตัดนะครับอันนี้ขอนะครับช็อตนี้5เกินครับอันนี้5ไปครับ ไม่ได้ครับอันนี้ ไม่ได้เลยครับเขินอยู่ครับ
ตัวตายอ่ะ
21หัว
หนักกว่าลุงแม็ก <laughs> คืออะไรครับโหว่าลุงเกิน
ถ้ามีใครเยอะ
ผมว่าลุงเขาโหดนะครับ
มึงใครเนี่ยมึงเนียนป่ะนี่เหมือนเห็นเลย
ผมว่าลุงเขาโหดนะครับ
เห็นใครอยู่เลยนี่
ว่าลุงเกิน
ไอสัตว์มึงใคร ไอเนียว
เฮ้ยแต่เราเรียนดีจัดเลยครับเฟี้ยวจัดเลย
เรียวเก็บแล้วแบ่งเพื่อนๆนะนะพี่ไม่เอา
มันมีกระสุนไหมอ่ะ
อย่างงมนะอย่าอมนะไอ้สัตว์
ได้ครับได้ครับ
มันมีกระสุนแจกก็พี่
ไม่ได้กินขนมครับไม่ได้กินขนมครับไม่ใช่ครับไม่ได้กินไม่ได้กินครับ ผมไม่ได้กิน
Go back go back
Go back อ่ะ
ของเยอะสละสินะ
เอาค่อยไปแจกไง
เอามันออกไงอ่ะ
เอา TP back ก็ไม่ออก TP back
อ๋อ TPX back TPX back เอ้า อ๋อ ตอนนั้นผมเคยเข้าไปเล่นรัดเอ้ย